สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเบื้องหลังเรื่องราวที่คุณอาจจะคุ้นเคยกันดีนะคะ พอเราพูดถึงคำว่าสามก๊กเนี่ย ภาพในหัวของพวกเราส่วนใหญ่ก็คงเป็นภาพจากวรรณกรรมของหลวกว่านจงใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ภาพวีรบุรุษอย่างเล่าปีกวนอูเตียวหุย กลยุทธ์เท่ๆของขงเบ้งหรือความเด็ดขาดของโจโฉ
ใช่ค่ะ แต่เคยสงสัยกันไหมคะว่าเบื้องหลังภาพที่มันดูเท่ๆที่เราอินกันมากๆเนี่ย ความจริงในหน้าประวัติศาสตร์มันเป็นยังไงกันแน่
ซึ่งนั่นคือเป้าหมายของเราในวันนี้เลยครับ เราจะลองวางภาพจำจากนิยายลงไปก่อน แล้วไปดูความจริงจากหลักฐานประวัติศาสตร์จริง ๆ อย่างจดหมายเหตุซานกักจูของเฉินโซ่
ซึ่งเป็นบันทึกที่ใกล้เคียงยุคสมัยนั้นที่สุดแล้ว
ใช่ครับ แล้วภาพที่เห็น เอ่อ มันต่างกันคนละเรื่องเลยครับ มันไม่ใช่เรื่องราวของวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ แต่เป็นบันทึกของมหันตภัยทางประชากรศาสตร์ครั้งที่เลวร้ายที่สุดครั้งหนึ่ง ในประวัติศาสตร์โลกเลยก็ว่าได้
โอ้โห แค่เปิดมาก็น่าสนใจแล้วค่ะ และเพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะคะ ขอเปิดด้วยตัวเลขที่ชวนอึ้งก่อนเลย คือ ภายในช่วงเวลาไม่ถึงร้อยปี ประชากรในแผ่นดินจีนลดลงจากประมาณ ห้าสิบหก ล้านคน
ห้าสิบหก ล้าน
เหลืออยู่แค่ สิบหก ล้านคนค่ะ คือหายไปกว่า สี่สิบ ล้านคน ตัวเลขนี้มันไม่ปกติแล้ว นี่มันไม่ใช่แค่ผลของสงครามธรรมดาแน่ๆ
มันคือสภาวะที่สังคมล่มสลายโดยสมบูรณ์เลยครับ และวันนี้เราจะมาดูกันว่าอะไรคือสาเหตุที่แท้จริง ทั้งสงคราม การสังหารหมู่ โรคระบาด และความอดอยากที่มันรุนแรงถึงขั้นที่คนต้องกินกันเอง
เรื่องราวเบื้องหลังความเท่ที่เราคุ้นเคยกันจริงๆแล้วคือสุสานขนาดมหึมาของคนธรรมดานับสิบล้านชีวิตที่ไม่มีใครจำชื่อได้เลย
ถูกต้องครับ
เอาล่ะค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ตัวเลขก่อนเลย ตัวเลขประชากรที่ว่าลดจาก ห้าสิบหกจุดห้า ล้านคนในปีคศหนึ่งห้าหก มาเหลือแค่ สิบหกจุดหนึ่ง ล้านคนในปีคศสองร้อยแปดสิบ มันน่าตกใจมาก แต่เดี๋ยวนะคะ ในยุคที่วุ่นวายขนาดนั้น การสำรวจสำมะโนประชากรมันจะน่าเชื่อถือได้แค่ไหนกันคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ
อาจจะมีคนที่หนีไปไม่ได้ถูกนับหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ นักประวัติศาสตร์ก็ถกเถียงเรื่องนี้กันเยอะมาก แน่นอนว่าตัวเลขมันมีความคลาดเคลื่อนสูง ในภาวะสงครามเนี่ย คือการจัดเก็บข้อมูลมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย คนจำนวนมากก็อพยพหนีตาย
อืม
หรือบางส่วนก็หนีไปขึ้นตรงกับตระกูลขุนนางท้องถิ่นเพื่อเลี่ยงภาษี เลี่ยงการเกณฑ์ทหารทำให้ชื่อของพวกเขาก็หลุดจากสำมะโนของส่วนกลางไป
อ่า แสดงว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตจริงๆอาจจะไม่ถึง สี่สิบ ล้านคน
อาจจะไม่ถึงเป๊ะๆครับ แต่ถึงจะหักหลบตัวเลขที่คลาดเคลื่อนออกไปแล้วเนี่ย นักประวัติศาสตร์ก็ยังยืนยันว่าการสูญเสียชีวิตมันยังคงมหาศาลอยู่ดี คือเขามีวิธีประเมินจากหลักฐานอื่นประกอบกัน
อ๋อ มีอย่างอื่นด้วย
ครับ เช่น บันทึกเรื่องที่ดินทำกินที่ถูกทิ้งร้างจำนวนมหาศาล บันทึกการอพยพของคนจากภาคเหนือลงใต้ ซึ่งทั้งหมดมันชี้ไปทางเดียวกันว่า เกิดการล่มสลายทางประชากรจริง ๆ
แล้วจุดเริ่มต้นของหายนะทั้งหมดนี้มันมาจากไหนคะ
มันเริ่มมาตั้งแต่กบฏโพกผ้าเหลืองในปีคศหนึ่งแปดสี่ ครับ ที่ทำลายระบบเกษตรกรรมทางตอนเหนือจนพังพินาศ และนั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการแพร่กระจายความอดอยากและโรคระบาดไปทั่วแผ่นดิน
พอพูดถึงหายนะ ภาพแรกที่นึกถึงก็คือสงคราม แต่สงครามในสามก๊กที่เราอ่านกัน มันดูเหมือนเป็นการรบที่เน้นกลยุทธ์ ชิงไหวชิงพริบกันซะมากกว่า แล้วมันทำให้คนตายเป็นสิบล้านได้ยังไงคะ
เพราะสงครามในประวัติศาสตร์จริงมันโหดร้ายกว่านั้นเยอะครับ ในวรรณกรรมเราจะเห็นภาพการดวลตัวต่อตัวที่สง่างาม แต่ในความเป็นจริงมันคือสงครามล้างผลาญ
ล้างผลาญ
และที่น่ากลัวคือ พลเรือนไม่ใช่แค่ลูกหลง แต่เป็นเป้าหมายโดยตรงของการทำลายล้างเลย โดยเฉพาะกรณีของโจโฉนี่ชัดเจนมากครับ
โจโฉนี่คือตัวอย่างที่ชัดที่สุดเลยเหรอคะ
ชัดที่สุดครับ ในบันทึกประวัติศาสตร์ระบุว่า โจโฉใช้สิ่งที่เรียกว่าการสังหารหมู่ตามนโยบายเลยด้วยซ้ำ
เดี๋ยวนะคะ การสังหารหมู่ตามนโยบาย นี่หมายความว่ามันไม่ใช่การฆ่าเพราะความโกรธแค้นส่วนตัวหรืออารมณ์ในสนามรบ แต่เป็นเหมือน
เป็นเครื่องมือทางการเมืองเลยครับ เป็นนโยบายของรัฐเลย ถูกต้องครับ
คือใช้ความกลัวเพื่อปกครองเหรอคะ
ใช่ครับ เหตุการณ์ที่ถูกบันทึกไว้ชัดเจนที่สุดคือการสังหารหมู่ที่แคว้นชีจิ๋ว โจโฉสั่งฆ่าล้างเมืองพลเรือนไปมากกว่าแสนคน เพียงเพื่อล้างแค้นให้บิดา
โห เป็นแสนเลย
ครับ บันทึกในประวัติศาสตร์อย่างจดหมายเหตุโฮฮั่นซู บรรยายไว้แบบเห็นภาพเลยว่าซากศพกองทัพทับถมกันจนไปขวางทางไหลของแม่น้ำซือเลยทีเดียว แล้วมันไม่ใช่แค่ครั้งเดียวด้วยนะ
ยังมีอีกเหรอฮะ
ครับ ยังมีตอนที่สั่งฝังทหารของอ้วนเซียวที่ยอมแพ้แล้วทั้งเป็นอีก แปดหมื่น คนหลังศึกกัวตอ หรือกฎที่น่ากลัวที่สุดของกองทัพโจโฉคือ เมืองไหนไม่ยอมเปิดประตูก่อนถูกล้อมพอตีได้ให้ฆ่าทิ้งทั้งเมือง
อือหือ นี่มันคนละภาพกับโจโฉที่ดูเป็นนักปกครองผู้มีเหตุผลในมุมมองของหลาย ๆ คนเลยนะคะ แล้วอะไรทำให้คนอย่างโจโฉทำเรื่องแบบนี้ได้เป็นปกติ มันเป็นเพราะตัวบุคคลหรือว่าสังคมตอนนั้นมันพังจนความโหดร้ายกลายเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว
เป็นทั้งสองอย่างประกอบกันครับ แต่ต้องบอกว่าโจโฉไม่ใช่คนเดียวที่โหดร้ายขนาดนั้น ในยุคนั้นความรุนแรงมันกลายเป็นเอ่อเรื่องปกติไปแล้ว ดูอย่างตั๋งโต๊ะก็ได้ ในประวัติศาสตร์จริงนี่โหดกว่าในนิยายหลายเท่าตัวเลยครับ มีบันทึกว่าตั๋งโต๊ะชอบจัดงานเลี้ยงแล้วก็เอาเชลยมาทรมานโชว์แขก ตัดลิ้น ควักลูกตา เผาทั้งเป็นเพื่อความบันเทิง
โหดร้ายมาก
หรือการตัดสินใจเผาเมืองหลวงลั่วหยางจนวอดวาย แล้วบังคับคนเป็นล้านให้ย้ายไปเมืองฉางอัน ก็ทำให้คนล้มตายข้างทางเป็นเบือ ทั้งหมดนี้มันสะท้อนว่าชีวิตคนในยุคนั้นมันแทบไม่มีค่าเลยครับ
ฟังเรื่องการสังหารหมู่แล้วก็รู้สึกว่ามันโหดร้ายมาก แต่ตัวเลข สี่สิบ ล้านคนที่หายไป มันก็ยังดูเยอะเกินกว่าจะมาจากสงครามอย่างเดียวอยู่ดี เหมือนกับว่ามันต้องมีอะไรที่เลวร้ายกว่านั้นอีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มันมีเพชฌฆาตที่มองไม่เห็นตัว แต่ฆ่าคนได้มากกว่าคมดาบ นั่นก็คือโรคระบาดครับ
อ่า โรคระบาดนี่เอง ในข้อมูลของเราเจาะจงไปที่การระบาดใหญ่ในปีคริสตศักราช สองร้อยสิบเจ็ด หรือปีเจี้ยนอานที่ ยี่สิบสอง มีคำพูดของโจสิทธิ์ลูกชายของโจโฉ บรรยายภาพยุคนั้นไว้ว่า ทุกครัวเรือนมีแต่ซากศพ ทุกห้องหับมีแต่เสียงร่ำไห้ ฟังดูแล้วน่ากลัวมาก แล้วผลกระทบมันรุนแรงขนาดไหนคะ
รุนแรงชนิดที่ว่ากลุ่มปราชญ์วรรณกรรมชื่อดังอย่างเจ็ดบุตรแห่งเจี้ยนอานที่เปรียบเหมือนเป็นซูเปอร์สตาร์ด้านกวีในยุคนั้นเลยนะครับ เสียชีวิตไปเกือบทั้งหมดในปีเดียวกันเพราะโรคระบาดนี้แหละ
ทั้งกลุ่มเลยเหรอคะ
เกือบทั้งกลุ่มครับ นักประวัติศาสตร์สันนิษฐานกันว่าอาจจะเป็นไข้ทรพิษ หัด หรือไม่ก็กาฬโรคที่แพร่กระจายอย่างรวดเร็วผ่านกองทัพที่เคลื่อนพลไปทั่ว กับกลุ่มผู้อพยพที่หนีตาย และพอคนอดอยากขาดสารอาหาร ภูมิคุ้มกันก็ต่ำพอติดโรคก็ตายกันง่ายมาก
กลายเป็นว่าคนดังแห่งยุคก็ยังหนีไม่พ้น
หนีไม่พ้นครับ และโศกนาฏกรรมนี้มันก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจซ่อนอยู่เรื่องหนึ่ง คือเรื่องของปรมาจารย์ทางการแพทย์ จางจงจิง เขาบันทึกไว้เองเลยว่าภายในเวลาไม่ถึง สิบ ปี ญาติพี่น้องในตระกูลของเขาที่มีอยู่กว่า สองร้อย คน ต้องตายไปถึง สอง ใน สาม
สองในสาม
ครับ ส่วนใหญ่ก็เพราะโรคระบาดนี่แหละ
โอ้โห จาก สองร้อย เหลือไม่ถึง เจ็ดสิบ คนใน สิบ ปีนี่มันคือโศกนาฏกรรมส่วนตัวที่เจ็บปวดมากเลยนะคะ
เจ็บปวดมากครับ และความเจ็บปวดนี้เองที่กลายเป็นแรงผลักดันให้เขาอุทิศทั้งชีวิต รวบรวมความรู้ทางการแพทย์ทั้งหมดมาเขียนตำราอมตะที่ชื่อว่าซางหานจ่าปิ้งหลุน ซึ่งกลายเป็นรากฐานสำคัญของแพทย์แผนจีนในการรับมือกับโรคระบาดมาจนถึงทุกวันนี้เลยครับ
กลายเป็นว่าตำราแพทย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเล่มหนึ่งของจีนเกิดขึ้นจากความสูญเสียที่ใหญ่หลวงที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตคนคนหนึ่ง
ใช่ครับ อย่างน้อยในความมืดมิดก็มีแสงสว่างเกิดขึ้นบ้าง
แล้วโรคระบาดนี่มันส่งผลต่อการรบโดยตรงเลยไหมคะ
ส่งผลมหาศาลครับ มีบันทึกชัดเจนว่าทัพของซุนกวนต้องถอยจากเมืองหับป่า เพราะทหารป่วยหนัก หรือแม้แต่ทัพของโจโฉเองก็ต้องหยุดเดินทัพกลางคันหลายครั้ง เพราะโรคระบาดเล่นงาน มันเป็นปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้เลยครับ
เอาละค่ะ จากสงครามการฆ่าล้างเมืองมาถึงโรคระบาดที่มองไม่เห็น แค่นี้ก็รู้สึกหดหู่มากแล้ว แต่เหมือนในข้อมูลของเราจะบอกว่ามันยังมีอีกปัจจัยหนึ่งที่น่าจะสะเทือนใจและเป็นด้านที่มืดมนที่สุดของยุคนี้
ใช่ครับ นั่นคือภาวะอดอยากจนถึงขั้นที่มนุษย์ต้องกินเนื้อมนุษย์ครับ
แค่ฟังก็รู้สึกสลดแล้วค่ะ พอระบบเกษตรกรรมพัง คลังเสบียงถูกปล้น ความอดอยากก็กลายเป็นเรื่องปกติ แถมยังบอกด้วยว่ามันถูกซ้ำเติมด้วยการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ที่เรียกว่ายุคน้ำแข็งน้อยทำให้ภาคเหนือของจีนเจอภัยแล้งหนัก
ใช่ครับ อากาศก็หนาวจัด ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น คนก็เลยต้องกินทุกอย่างเพื่อรอด ตั้งแต่เปลือกไม้ ไปจนถึงคนด้วยกันเอง
อืม
ตรงนี้มีประเด็นที่น่าสนใจครับ คือการกินเนื้อมนุษย์ในยุคนั้น มันไม่ใช่เรื่องของความวิปลาสทางจิตใจเสมอไป แต่มันกลายเป็นกลไกเพื่อการอยู่รอดที่เกิดขึ้นอย่างเป็นระบบเลยทีเดียว
เป็นระบบ หมายความว่ายังไงคะ
หมายความว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นแบบแอบแอบทำแต่ทำกันเป็นล่ำเป็นสัน มีกรณีที่อื้อฉาวที่สุดคือเรื่องของเทียหยก ที่ปรึกษาคนสำคัญของโจโฉ
เทียหยก คนที่ในวรรณกรรมดูเป็นบัณฑิต เป็นคนมีหลักการน่ะเหรอคะ
คนเดียวกันครับ มีบันทึกไว้ในเว่ยจิ้นซื่อหวี ว่าในช่วงที่กองทัพของโจโฉขาดแคลนเสบียงอย่างหนัก เทียหยกรับอาสาไปหาเสบียงด้วยการกลับไปปล้นหมู่บ้านในบ้านเกิดตัวเอง แล้วเอาเนื้อมนุษย์มาสับสับผสมทำเป็นเสบียงแห้งให้ทหารกิน
เหลือเชื่อ แล้วโจโฉคือเขายอมรับเรื่องแบบนี้ได้ยังไงคะ
ในภาวะสงครามที่ต้องเลือกระหว่างการรักษากองทัพไว้กับศีลธรรม โจโฉเลือกอย่างแรกครับ แต่การกระทำของเทียหยกครั้งนี้ มันก็สร้างตราบาปให้เขาไปตลอดชีวิต ถึงแม้จะเก่งแค่ไหน เขาก็ไม่เคยได้รับการเลื่อนตำแหน่งให้เป็นหนึ่งในสามมหาเสนาบดี ซึ่งเป็นตำแหน่งสูงสุดได้เลย
อ๋อ เพราะใครๆก็รู้ว่าเขาเคยทำอะไรไว้
ครับ ยังมีบันทึกถึงแม่ทัพอีกคนหนึ่งที่ชื่อหวังจง ซึ่งเคยต้องกินเนื้อมนุษย์เพื่อเอาตัวรอด ต่อมาเขาถูกโจผี ลูกชายของโจโฉเยาะเย้ยด้วยการเอาหัวกะโหลกมาแขวนไว้ที่อานม้าของเขาเพื่อประจาน มันเลวร้ายถึงขั้นที่มีศัพท์แสลงเกิดขึ้นในยุคนั้นเลยครับ
สับแสลงเหรอคะ
ครับ เขาเรียกมนุษย์ที่จะถูกนำมาเป็นอาหารว่า แกะสองขา
แกะสองขา
และมีธรรมเนียมปฏิบัติที่น่าสลดใจที่สุดคือ การแลกลูกกันกิน เพื่อที่พ่อแม่จะได้ไม่ต้องกินลูกของตัวเอง
โอ้ย ดิฉันนึกภาพตามแล้วหดหู่มากจริงๆ พอสังคมมันพังมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ย ก็สงสัยเลยว่าแล้วผู้นำอย่างโจโฉเขาจะแก้ปัญหานี้ยังไง ปล่อยให้คนอดตายหรือกินกันเองไปเรื่อยๆ ก็คงไม่ได้ เขามีแผนอะไรมารับมือเรื่องนี้ไหมคะ
เขามีครับ และมันคือหนึ่งในนโยบายที่สำคัญที่สุดที่ทำให้วีก๊กของโจโฉแข็งแกร่งขึ้นมาได้ นั่นคือระบบที่เรียกว่า ตุนเถียน
ระบบตุนเถียนหรือระบบนาทหารที่เราเคยได้ยินกัน คือการเอาที่ดินรกร้างมาจัดสรรให้ผู้อพยพกับทหารที่ยอมแพ้มาทำนาใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ถ้ามองในแง่ดีระบบนี้มัน work มาก มันช่วยแก้ปัญหาปากท้องได้จริง ทำให้วีก๊กมีเสบียงที่มั่นคง เป็นรากฐานสำคัญที่ทำให้โจโฉรวบรวมภาคเหนือได้สำเร็จ แต่ถ้ามองลึกลงไป มันก็มีด้านมืดที่น่ากลัวซ่อนอยู่เหมือนกัน
ด้านมืดที่ว่าคืออะไรคะ
คือมันเป็นการเปลี่ยนสถานะของประชาชนผู้รอดชีวิต ให้กลายเป็นทาสเกษตรกรของรัฐไปโดยปริยายครับ
ทาสเกษตรกรของรัฐ
เกษตรกรในระบบนี้ไม่มีกรรมสิทธิ์ในที่ดิน ต้องส่งผลผลิตให้รัฐในอัตราที่สูงมาก คือ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ของผลผลิตทั้งหมด แถมยังไม่มีสิทธิ์ย้ายถิ่นฐาน และต้องพร้อมถูกเกณฑ์ไปรบได้ตลอดเวลา
พูดง่ายๆ คือความมั่นคงของรัฐถูกสร้างขึ้นบนการสูญเสียอิสรภาพของประชาชนอย่างสิ้นเชิง
ใช่เลยครับ
พอได้ฟังความจริงทั้งหมดนี้แล้ว พอย้อนกลับไปนึกถึงวรรณกรรมสามก๊กที่เราคุ้นเคย มันเหมือนดูหนังคนละม้วนเลยนะคะ วรรณกรรมถูกเขียนขึ้นนับพันปีให้หลัง ด้วยมุมมองที่ชัดเจนว่า เชิดชูเล่าปี่ กดโจโฉ ทำให้เราจำแต่เรื่องเท่ๆ อย่างเรือฟางยืมเกาทันไป
อืม
กลเมืองว่าง
ใช่ครับ
แต่สิ่งที่แตกต่างที่สุดไม่ใช่แค่เรื่องกลอุบาย แต่คือการมองข้ามความทุกข์ยากของชาวบ้านไปอย่างสิ้นเชิง
ใช่เลยครับ ประเด็นนี้สำคัญมาก ในวรรณกรรมชาวบ้านเป็นเหมือนตัวประกอบ เป็นเหมือนฉากหลังที่คอยแซ่ซ้องสรรเสริญคุณธรรมของเล่าปี
แต่ในความเป็นจริง
แต่ในความเป็นจริงขุนศึกทุกคนรวมถึงเล่าปีด้วย ล้วนแต่สร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนทั้งนั้น การเดินทัพแต่ละครั้งหมายถึงการเกณฑ์เสบียง เกณฑ์แรงงาน ปล้นสะดม และการทิ้งไร่นาของชาวบ้าน ภาพลักษณ์ที่สง่างามของกวนอู เตียวหุย ก็ถูกขัดเกลาผ่านงิ้วและละครในยุคหลังๆ ให้ดูดีเกินจริงครับ
กลายเป็นว่าภาพเท่ๆ ความยิ่งใหญ่ที่เราอินกันในนิยายเนี่ย เบื้องหลังของมันคือซากศพของคนเกือบ สี่สิบ ล้านคนที่ไม่มีใครจำได้เลย
ถูกต้องครับ ความโรแมนติกในบทประพันธ์ที่เราซาบซึ้งกัน แท้จริงแล้วมันถูกสร้างขึ้นบนกองซากศพของประชากรจำนวนมหาศาลที่ถูกลืมไปจากประวัติศาสตร์ พวกเขาคือคนที่จ่ายราคาให้กับวีรกรรมของเหล่าขุนศึกอย่างแท้จริง
งั้นถ้าจะให้สรุปการสนทนาทั้งหมดนี้ ก็อาจจะพูดได้ว่ายุคสามก๊กในประวัติศาสตร์จริง มันไม่ใช่เรื่องราวของวีรบุรุษ แต่เป็นยุคแห่งการล่มสลายของสังคม ที่มีต้นเหตุมาจากทั้งสงคราม โรคระบาด และความอดอยากรวมกัน
ภายหลังต้องแก้ปัญหาขาดแคลนแรงงานด้วยการอนุญาตให้ชนเผ่าทางเหนือ หรือที่เรียกว่าห้าชนเผ่า
อ๋อ
อพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานในแผ่นดินจีน ซึ่งในเวลาต่อมาชนเผ่าเหล่านี้ก็แข็งแกร่งขึ้น แล้วก่อกบฏจนทำให้แผ่นดินจีนต้องแตกแยกอีกครั้งยาวนานไปอีกเกือบ สามร้อย ปีเลยทีเดียว
เหมือนเป็นการแก้ปัญหาหนึ่ง แต่ก็สร้างปัญหาใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมขึ้นมา
ครับ แต่การที่เรามาคุยกันถึงด้านมืดของสามก๊กในวันนี้ ไม่ได้อยากจะทำลายความสนุกของวรรณกรรมนะครับ แต่เพื่อให้เราได้เห็นภาพที่สมบูรณ์ขึ้น และได้ตระหนักถึงราคาที่แท้จริงของสงครามและอำนาจ ซึ่งคนที่ต้องจ่ายแพงที่สุดเสมอ ก็คือคนธรรมดาที่ไม่มีชื่อจารึกไว้ในประวัติศาสตร์หน้าไหนเลย
บ้านกี่ชีวิตที่ต้องจ่ายราคาให้กับมัน และวีรบุรุษที่เราชื่นชม บางทีอาจจะเป็นปีศาจในสายตาของคนธรรมดาในยุคนั้นก็ได้ ใครจะไปรู้